วันนี้เรามาแข่งถ่ายภาพรอบกรุงเทพ โดยผมจะถ่ายรูปในสถานที่ต่างๆ และให้ทีมงานตามหาสถานที่และทำภารกิจให้สำเร็จ มาดูกันว่าทีมไหนจะชนะของวันนี้ ก่อนเราเริ่มทำภารกิจวันนี้นะครับ มีอะไรที่โคตรเท่วันนี้คือ เราคือทีมงานกลุ่มแรกภายในประเทศไทย คนแรกที่ขับรถยี่ห้อ Malaguti นี่เองเลยครับ
Ay, if they want the smoke, then yeah, it's no jokes, boy, it's up. In the end zone, that's a T D, we finessing chuck. Filling up the stat sheets and they knowin' that's a plus.
โอ้มันสวยมากเลย
แบรนด์นี้นะครับมาจากเมืองโบโลญญาครับผม
วัยรุ่นอิตาลี
เมือง มันเมืองเดียวกับลัม่โบกินี่กับดูคติ
ใช อายาใช่
อันนั้นนะพื้นพื้นรถแบรนด์นี้นะมียาวนานมาเจ็ดร้อยปีอะ
เออ
สุดยอดมาก
ฟังกติกาดีๆนะครับ ผมจะออกก่อนหนึ่งชั่วโมง
อ่า อ่า ได้
ผมจะไปในที่ต่างๆทั่วกรุงเทพผมจะถ่ายภาพ มันจะมีแลนด์มาร์คต่างๆ พอผมกลับมาพวกคุณต้องออกไป คุณมีเวลา สาม ชั่วโมง กลับมาเราจะเปรียบเทียบ สมมติถ้าผมถ่ายรูปกลางถนน เราจะเอาสองทีมมาเปรียบเทียบกันว่ารูปไหนใกล้เคียงกันที่สุด ทีมไหนที่มีแต้มมากที่สุดชนะเกมวันนี้นะครับ แล้วถ้าก็คุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง MyMateNate และทุกช่องในทีมงาน เรามาเริ่มกันนะครับ รถ Malaguti มาจากประเทศอิตาลีเลยนะครับ มาจากฝั่งยุโรป เพราะฉะนั้นที่ผมคิดผมจะถ่าย สิบ รูปวันนี้ แล้วสักครึ่งหนึ่งของรูปเหล่านั้นจะเป็นของอิตาลี เพราะว่าเราเป็นที่แรกในประเทศไทยที่ขับรถนี้ เราก็ต้องไปหาอะไรที่เกี่ยวข้องกับรถ เพราะมันพิเศษขนาดนั้น แว่นกันแดด พร้อม พร้อมลุย ขับมาความรู้สึกแรก นี่ก็ครั้งแรกที่ผมเคยขับในชีวิต ผมชอบมากเลยนะครับ รถมันลื่นที่จับทุกอย่างมันมันดีเอาจริงนะ มันดีกว่าที่ผมคิด ที่แรกที่ผมคิดอยู่ตอนที่ผมนึกถึงอิตาลีก็คืออาหารอาจจะเป็นสปาเกตตี้หรือไปไปกินพิซซ่าน่าจะดี แต่เดี๋ยวเก็บไว้กินตอนเที่ยง เพราะว่าไปสถานทูตอิตาลีเป็นที่แรก เพราะอันนั้นคืออิตาลีที่สุดเลย เราจะไปตรงนั้นแหละเป็นที่แรกที่เราถ่ายรูป ขณะที่เรามาเติมน้ำมันนะครับรีวิวกันครับ รอบแรกผมชอบมาก ถึงแม้ว่ามันเป็นรุ่นใหม่ และทุกคนคิดว่าอ้าวมันต้องพูดดีอย่างเดียว ตามความจริงนะครับ มันขับดีมาก ผมชอบมากเลยนะครับ ถึงแล้วนะครับที่แรกที่เราจะมา อันนี้คือสถานทูตอิตาลีนะครับ ผมเข้าไปไทยไม่ได้ เพราะฉะนั้นถือว่าอันนี้คือ checkpoint แรกที่เขาต้องถ่ายรูปวันนี้ มาถ่ายรูปหนึ่งสอง ตรงนี้เลยนะครับ เรามีคลองน้ำซึ่งผมคิดว่าพอเห็นคลอง ผมนึกถึงเมืองเวนิสที่อิตาลีนะครับ เพราะว่ามีแต่คลองแบบนี้ที่มันขึ้นเรือ ผมก็เลยจะเอาอันนี้เป็นที่หนึ่งพร้อมถ่ายรูปเลย หนึ่งสอง ข้างหน้ามีรถไฟนะครับ นี่ผมกับรถไฟไม่ค่อยเข้ากัน รอให้มันไปก่อนเลยเดี๋ยวค่อยข้ามนะครับ <laughs> ทำไมใจกลัววะ ผมยังไม่เคยกลับมาเจอรถไฟมานานแล้ว <laughs> ถ้าคุณรู้คุณรู้ ถ้าคุณไม่รู้ปล่อยมันไปป่ะ นี่เลย โอ้โหลุยน้ำท่วมสบายมากครับ โอ้โห เออ ถึงแล้วนะครับ ผมเลือกตุกตินะครับ เพราะว่ามันมาจากเมืองโบโลญญาเหมือน malguti นะครับ เมืองเดียวกันจากอิตาลี อ่ะ ถ่ายรูปแล้ว ยิ้ม
Down, that's from head to toe. About to catch a flight, let's go to Mexico. Living in the moment, cause you never know. So now you know, I'm just like Xavier Rushan with the pep talk. Third time the charm, third down and they step off. Keep it in go, now we cannot let off. Q B, I keep me a pack like Brett Favre. Got them all shook.
เมื่อกี้ผมเข้าไปถ่ายรูปกับ Lamborghini แต่กลัวเขาจะไม่ให้เดินเข้าไปเฉยๆ ผมก็เลยตีเนียนเป็นลูกค้าเข้าไปดูรถครับ ผมแอบรู้สึกผิดนิดนึงว่าผมทำตัวเหมือนว่าเฮ้ยผมก็อยากซื้อ Lamborghini เหมือนปี้เดอะสกาเหมือน เอส พี ดี ที่ต่อไปที่ผมเลือกคือผมเรียกมันตลอดว่า Pink Park นะครับ ผมขับผ่านเมื่อกี้แล้วผมเห็นแล้วผมก็คิดอยู่เพราะว่าเราถ่ายคลิปโยนขวดข้างเทพจำได้ไหมก็เลยผมเลือกให้ส่วนนี้เป็นอีกรูปหนึ่งที่พวกเราต้องหาให้ได้ เมื่อกี้บังเอิญผมขับผ่านและผมเจอนี่แหละตึกอิตาเลียนไทยผมก็เลยคิดว่าเอ้าอิตาเลียนไทยมันน่าจะเกี่ยวข้องกับอิตาลีมั้งดูข้างหลังก็อิตาลีไทยก็เลยอิตาเลียนเกี่ยวข้องไม่รู้แต่อันนี้เป็นรูปต่อไปที่พวกเราต้องหาหนึ่งสองตอนนี้ผมอยู่สี่แยกอโศกนะครับ ผมเพิ่งเจอตึกที่สวยมาก ดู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 สวยมากเลยโคตรเท่อ๋อโอเคไปต่อผมชอบ malguti นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ใหญ่ไป มันไม่ได้เล็กไป มันพอดีแบบขับในรถติดแบบนี้ซิ่งระวังรถได้แบบง่ายมากเลย ผมไม่ไหวเลยนะครับวันนี้ร้อนมากปากแห้งมาก ผมต้องแวะไปซื้อน้ำกินอะไรแล้วก็เอาที่นี่แหละเป็นอีกรูปหนึ่งที่เราต้องเช็คอินเอาน้ำสองแบบเลยนะครับหิวมากอ่าได้ฮัลโหล แข่งด้วยนะขอบคุณครับอ่ะรูปหน้าเซเว่นนั่นจะเป็นรูปต่อไปนะครับเซเว่นไนก็ได้ผมไม่ซีเรียสที่ไหนก็ได้หนึ่งสองอันต่อไปจะเป็นถ่ายรูปกับดูเรียนนะครับ เป็นผลไม้ที่ผมไม่ชอบ แต่ก็พวกเขาน่าจะชอบมากอ่ะ ผมขับมานานมาก เหนื่อย แล้วผมก็คิดอยู่ เอ้ย อิตาลีมันเป็นเมืองที่ขึ้นชื่อด้วยอาหารนะครับ เพราะฉะนั้นผมสั่งสปาเกตตี้คาโบนาร่าเพราะมันอร่อย <laughs> แล้วมันมาจากอิตาลี เพราะฉะนั้นผมว่าเอานี้เป็นรูปด้วยหนึ่งสอง แล้วผมขอนั่งกินนิดนึง
เขาออกไปจะครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะ
เรารวมตัวกันครั้งแรกใช่ไหมที่รวมตัวกันสามคน
ครั้งแรก
ต้องแข่งกับทีมนู้น
อ่านี่เตรียมพร้อมเดี๋ยวเขามาแล้วเราต้องรีบออกไปเลยนะเว้ย
ผมผมเตรียมพร้อมอยู่
เตรียมถุงพลาสติกไปทำไมเนี่ย
ผมผมผมโคตรเน่าเอาอยากลองดมไหม
ไม่ไม่ดมไม่ดม
เอาลองไอบอลลอง
ไม่ไม่
ลง
โอเค เอาเอาเอา
ไม่ทันเริ่มแข่งกันตายแล้วเนี่ย เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วครับ ทีมไหนที่ใบไทยใกล้เคียงกันที่สุดกลับมาจะเป็นทีมที่ชนะ เวลาเริ่ม
เริ่ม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 
ยังไม่ได้ใส่หมวกเลย
เดี๋ยวเบียวเร็วๆดิเดี๋ยวดิใจเย็น
เร็วแล้ว
แป๊บนึง เร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วไปเร็ว ไปช่วยเอาผมได้ช่วย เอา เจอกัน เราต้องวางแผนก่อน
แวะประชุมก่อนแวะประชุม
ใช่แวะประชุมเซเว่นนู่นเซเว่นนู่นเซเว่นใหญ่
เอ้าอะไร
วางแผนดีก่อนเขาไปเดี๋ยวเขาต้องวางแผนเราวางแผน
เอ้าแต่รีบแต่รีบโอ้โห
เราดูเราดูภารกิจแล้วเราวางแผนก่อนดีกว่าพี่ไม่งั้นเดี๋ยวเราไปมั่วนะผมที่ไหนวะเนี่ย
มันเป็นสะพานอะ
ไปคลองสี่มาเหรอไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือเหรอเนี่ย
เฮ้ยคลองประเวศเปล่า
ตอนนี้ครับเราจะมาดูนี่พี่เนทส่งเข้าไลน์กลุ่มแล้วมาดูก่อนว่ามันจะมีอะไรบ้างอันนี้คืออะไรเนี่ย
นี่เซเว่น
ถ่ายมาหน้าเซเว่นเลย
เซเว่นไหนอะ
เซเว่นไหนแล้วมันมีโปรสิบหกบาทแบบนี้ด้วยวะเนี่ยดูดิ
ถ้างั้นเซเว่นเราเอาเซเว่นไหนก็ได้อยู่แล้ว
ไม่มันต้องเหมือนกับเขาเดี๋ยวแต้ม
ถ้าสมมติว่าเซเว่นมันมีป้ายอย่างเงี้ยมันจะมีทุกเซเว่นอยู่แล้ว
อีกอันหนึ่ง
สวนสวนสาธารณะ
สวนสาธารณะที่ไหนสักที่หนึ่งนี่แหละอันนี้อ่านว่าอะไรอิดอิดอิด
สถานทูตอิตาลีหรือเปล่าพี่
อิตันไทยอิอิอิไทยตันอิตันไทยคืออะไร
Google เถอะ Google
เออเดี๋ยวเรา search ดู
ตอนนี้ครับผมกับเพียวก็วางแผนแล้วจะไปร้านทุเรียนก่อนมันใกล้สุดผมว่ามันใกล้สุด
เห็นทั้งสองทีมวิ่งออกไปโคตรเร็วคือสามชั่วโมงเหลือเฟือนะครับผมกลัวว่าพวกเขารีบจนภาพมันไม่สวยผมจะตัดสินภาพทีมที่ชนะคือมุมมุมมันเหมือนกันสถานที่เหมือนกันหรือเปล่าอันนั้นแหละที่สำคัญที่สุดก็ลุ้นอยู่เลยนะครับตอนนี้ตาของผมผมก็พักผ่อน
ใช่ป่ะน่ะ
ร้านนี้เปล่า
ใช่ป่ะน่ะ
ใช่เปล่า
มีตู้ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้โห คิดว่าไม่น่าใช่ร้านนี้ เดี๋ยวไม่เหมือน
แล้วคือ จากภาพที่ส่งมาคือเอาง่ายๆไม่เกือบเกือบทั่วกรุงเทพ
ใช่
ใครจะไปรู้มันอยู่ไหนวะเนี่ย
เราจะไปที่ไหนกันก่อนดีตอนนี้
ผมว่าง่ายสุดตอนนี้นะปาเกตตี้มันมีร้านหนึ่งผมเคยกินแถวๆนี้เลยใกล้ๆเลย
เหมือนเป๊ะเลยเหรอ
เป๊ะ
โอเค
แล้วเราไปก่อนเลย
เออไปไปเลย
ได้ได้
เอ็มนำเลยเอ็มนำ
โอเคได้
ร้านไหนนี่เหรอ มั่นใจใช่ไหมร้านนี้
มั่นใจร้านนี้อาหารอิตาลี
ร้อยเปอร์เซ็นต์มีสปาเกตตี้แบบนี้ไหมครับมีแบบนี้ไหมครับแบบนี้เลยไหม
อ่าที่นี่ไหมจานนี้
ก่อนหน้านี้มีฝรั่งมาไหม
ดูหน้าฝรั่งหน่อยได้ไหม
หน้านี้ครับ
ไม่มีแสดงไม่ใช่ร้านนี้
ไม่ใช่
โอเคขอบคุณครับ
ได้ค่ะ
เมื่อกี้ไปอีกร้านหนึ่งนะครับผมแต่เอ็มพาไปผิดร้านนะครับ ไม่เหมือนในรูปเลยน่าจะเป็นอีกที่หนึ่งเดี๋ยวเราไปกันครับ
ตอนนี้ครับผมหาทุเรียนกันไม่เจอ
โอ้โหมันมีตั้งหลายร้าน
ใช่มีหลายร้านเกินเลยจะเปลี่ยนเป็นภารกิจอื่นดีกว่า
ลองไปดูคติไหม
อ่า
จูว่าใกล้ไม่ไม่น่าจะไกลมาก
จูนพิมพ์จูนพิมพ์แล้วใช่ไหมมันขึ้นไหม
ใช่ใช่
ประมาณกี่โล
ไม่ไกล
เฮ้ยห้าโลเองไปห้าโลห้าโลไป
ไปไป
ตอนนี้เรามาถึงร้านแล้วนะที่น่าจะเป็นสปาเกตตี้ของเขาอ่ะ
เพราะมีโลโก้เขียนในจานกาลิตเฮาส์
ใช่
น่ะร้านนี้แหละ
เดี๋ยวเราเข้าไปสั่งสปาเกตตี้นี้แล้วก็ถ่ายรูปเลยเฮ้ยพี่ว่ามุมนี้เหมือนใช่เลยเอ็มเอ็มคิดว่าไง
เอาจริงนะแต่ผมรู้จักเนทเนทกินร้านนี้แหละ
อ้าวจริงเหรอ
ใช่
เมื่อกี้มึงก็พาไปผิดร้านมันมีโลโก้บอกอยู่ไอเอ็มก็ยังพาไปผิด
ใช่อ่ะพี่ดูในรูปเนี่ยน่าจะมุมนี้
มุมนี้เลยเหรอ
แสงมันกระทบที่ขอบจาน
โอ้โหมึงก็เกินไปไอ้บอลเดี๋ยวตามึงเป็นมามาแสงไง
ติดจนอีลุงตุงนางมันติดกันจังชะละงูดละหงิด ตอนนี้นะครับเราต้องเลี้ยวซ้ายเพื่อที่ขึ้นทางวนแต่นายมันขับเลย ไม่ดูมงดูแมพอะไรเลย
มาแล้วมาแล้ว
ใช่ไหมเหมือนเป๊ะ
ใช่อันนี้นี่นิดนึงเขาเอียงนิดนึงเออ
ใช่ใช่ใช่มันมีเงาตรงนี้มันมีเงาตรงนี้ มันหมุนทำไมเรากำลังดูอยู่ ได้ป่าวะ
ไม่ได้พี่เห็นมุมนี้เปล่าเขาใกล้อีกเนี่ยเขาใกล้เข้าไปอีก
ติดติดไอ้นี่ด้วยตรงตูดบ้านด้วย
โอ้โหมันเอาอะไรกันละเอียดขนาดนั้น
อ่ะตอนนี้เสร็จแล้วนะทีแรกกว่าจะเสร็จแหมทะเลาะกันอยู่นั่นไปสถานที่ต่อไปคือน่าจะเป็นคลอง
เป็นคลองน้ำอะไรสักอย่างหนึ่ง
เดี๋ยวลองไปดู
เดี๋ยวรอให้เนนำเนี่ยให้มันนำดีไหมเมื่อกี้มันนำแล้วมันยังหลงอยู่
เนี่ยเอาเวลาละเอียดเงี้ยไปนั่งทำภารกิจต่อไป
อ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เอ๊ะก็เหมือนสวยก็ด้วยเนี่ย ได้ไหม
ได้แล้วเออพอแล้วเราไปที่อื่นดีกว่า
เออแล้วอันนี้คือยังไง
กิน
แต่กองดีกว่า
นั่งกินไปนั่งวางแผนไปเนี่ยเรา mark จุดเลยว่าเราจะไปไหน
ยังไงเราก็ต้อง mark จุด
ไปห่วงกินแล้วแหละ ตอนที่เราสั่งสปาเกตตี้เราวางแผนไปแล้วมึงจะมาวางแผนอะไรอีก มึงอย่าห่วงกินอ่ะแล้วค่อยกินภารกิจก่อน
แต่บอกจะห่อไงเฮีย โซยโซยตีกันหมดแล้วเนี่ยเอาละทุกคนงานหยาบแล้วฝนตกครับโอ้โหแย่แล้ว ฝนลงเม็ดแล้ว
เจอแล้ว
เราเจอตึกแล้วฮะทีนี้เราต้องหารูปเลยหามุมหามุมรอเลยจูนหา
เราเจอตึกนายก็คือไม่รอไม่อะไร
ไปของมันอยู่
มุมรอเลยคนเดียวอ่ะ
ทีมนะเนี่ยทีมเนี่ยเฮ้
เออเอ้ยใช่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 
ย เฮ้ ยเก่งอ่ะ
รู้ได้ไงวะ อ๋อ
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
ตอนนี้เราเจอสะพานแล้วนะฮะก็คือสะพานรูปเนี้ยแหละแต่ทีเนี้ยมันสัญจรไปมาคือมันถ่ายยากมาก
ตลอด เนี่ย
แล้วนายวรมันสองสามรอบแล้วฉะนั้นไอ้เท่าที่เราทำได้ก็คือ
ใช่ มันยังไม่ได้เลย
ตรงนี้พยายามหาจากทางนี้
แค่นี้
อ๋อ
อะไรพูดอะไร
อย่าทะเลาะกัน
มันพูดอะไรเมื่อกี้
ตรงนี้มุมตรงนี้
รู้รู้ว่าเราต้องลงไปถ่ายกลางถนนรู้มึงดูรถสิมึงพูดอ่ะมึงดูรถขอให้ได้พูด
พี่ช้างไม่ใช่ทางนี้ ก็ว่าอยู่เพชรบุรีตัดไปไม่ใช่ทางนี้
ย้อนกลับไปอีกชั่วโมงกว่า แล้วพี่เอกใจ
ผมไม่เอะใจตั้งแต่ไม่ได้ยูเทิร์นตรงไม่กลับบางนาแล้ว
นี่ฮะเราก็กลายเป็นคนขับรถแทนเพราะว่าไม่ถูกใจช่างภาพคือมุมนี้ต้องใช้เวลาแบบพอสมควรเลยนะเพราะว่ากว่าจะรอรถโล่งกว่าจะรออะไรอีกนะ
ตอนนี้นะครับเราพยายามหามุมให้มันได้เป๊ะที่สุดแล้วก็สะพานนี้รถโคตรเยอะกว่าจะรถมาจอดถ่ายได้นะ
เร็วเร็วเร็ว รถรถรถนายต้องเออเออเออเห็นเห็นรถหน่อยเออ
อีกนิดขออีกนิดไม่เห็นข้างหลังไม่เป็นไรไปไปก่อนไปก่อนไปก่อน
เอ๊ะ
นิดเดียวไม่เป็นไรหรอกจะเป๊ะอะไรเบอร์นั้นอีกทีมเขาทำไม่ได้หรอกมุมเนี้ยยาก
ระหว่างทางจะขับไปโชว์รูมเราเจอเซเว่น
ตึกคล้ายๆด้วยนะ
ใช่ผมว่าอันนี้แหละ
ตอนนี้เราอาจจะกำลังวิ่งตามเส้นทางที่เนทวิ่งอยู่ก็ได้
นี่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  เย้ คิดว่าน่าจะมีนะ
ตอนนี้ครับเราอยู่หน้าศูนย์ของรถไอ้รถแพงๆรถอะไร
ซุปเปอร์คาร์
ซุปเปอร์คาร์โอเคเราต้องทำตัวให้เหมือนมีกระตังเพื่อเข้าไปดูรถเขาแล้วก็ถ่ายรูป
เช็คในรูปแล้ว
ไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ ดูดีๆเอ๊ะทำไมตรงนั้นโปสเตอร์มันหายไปเรื่องนึงอ่าดูดีๆแล้ว
ตรงข้าม ผ่านกระจก
อ้าวไม่ใช่
นี่พี่ใจดีมากๆเลยนะที่พาขึ้นเราขึ้นไปดูรถไอ้รถคันนี้มันกี่บาทครับพี่
สิบจุดห้าล้าน
สิบจุดห้าล้านโอ้ยอีกไม่นานมีฝรั่งคนนี้เข้ามาด้วยใช่ไหมพี่โอเคนี่แหละฝรั่งคนนี้แหละพาเราเข้ามาในนี้
ใช่ครับ
จะมาทางนี้เหรอวะดูดิดูไอเอ็มไปแล้ว
ใช่ปะเนี่ย
ไอเอ็มไปจอดทำไมเราไปสิ
นี่พี่คันนี้กี่บาทครับ สามล้านหกเพียวความฝันอีกไม่ไกลถ้าเกิดใครที่อยากให้ผมออกรถรุ่นนี้นะอย่าลืมไปกดติดตามช่องผมให้ถึงห้าล้าน subscribe นะโอเคนั่นเดี๋ยวผมขอถ่ายตูดรถนิดหนึ่งนะพี่สวยมากเลยตูดรถพี่สวยมากเลย
ข้างหน้าแน่นอนทุกคนข้างหน้าแน่นอน ความยากของเราคือการถ่ายรูปเพราะว่าตอนเย็นรถสัญจรตลอดเวลามันเป็นเขตชุมชนนะต้องเร็วหน่อย
อ่ะเดี๋ยวให้บอลถ่ายเอาให้ใกล้เคียงที่สุดเดี๋ยวพี่ดูเฟรม
เอ้ยเหมือนบอลเร็วๆอย่ารถรถมาโคตรเยอะเลยบอลต้องขยับรถแล้วครับไม่งั้นเดี๋ยว
รถมันติดมาก
รถติดครับรถติดครับอ่า ไอ้บอลเพิ่งส่งภารกิจเองบอล
ผมวานพี่ใจดีถ้าเกิดมีอีกทีมหนึ่งถามว่ารถสีแบบนี้มีไหมพี่บอกว่าเพิ่งเพิ่งย้ายบริษัทไปแล้วเออเพิ่งส่งไปแล้วขอบคุณมากๆเลย
เพิ่งเพิ่งส่งเพิ่งส่งรถเพิ่งส่งรถ
ครับครับผม
ครับพี่ที่จะทำให้ทีมผมเป็นผู้ชนะ
เมื่อกี้เราเมื่อกี้เราได้มุมแล้วนะ
กดไปหลายๆรูปกดไปหลายรูป
ได้ไหมบอลบอลต้องได้แล้ว
สามครับ
เหมือนไหมพี่ชาร์ปไหมพี่ชาร์ปช่วยดูได้ไหม
ได้สามอันได้
โอเคไปไปต่อ
โอเคไป
โอเคทุกคนเราประชุมต่อว่าเราจะไปไหนแต่ผมคิดว่าเดี๋ยวดูมือถือเครื่องเดียวคือของพี่ชาร์ปเดี๋ยวผมเก็บของกันนะเพราะว่าไอ้ตรงนี้มันเก็บของได้คือมันมีเบาะนี่มันมีที่เก็บของ นี่โคตรเจ๋งอีกฝั่งหนึ่งก็มีนะ ไปเดี๋ยวเก็บของก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาประชุมทีมกันต่อ
นี่คือเราไปสถานทูตก็คือสถานทูตมันอยู่ไอ้อะไรสวนลงสวนลุมนั่นแหละโอ้โหร้อนมาก ร้อนมาเนี่ย
ร้อนดิ
ก้าวไปต่างใจก็เป็นภูมิแพ้จูนจูน
เข้าไป อะไร
เจอเจออีตันตึกอีตันอีตันไทยนั่นไงตึกตึกโฆษณาตึกโฆษณา ที่มันป้ายโฆษณาที่มันป้ายโฆษณา
เฮ้ย
งั้นก็แปลว่าไอ้เส้นเนี้ยเราเป็นทางผ่านของจะไปสถานทูต
จะไปสถานทูต
โอเคทุกคนตอนนี้จอดพักกินน้ำเหนื่อยมากทุกคนตอนนี้พักแต่ว่าประเด็นคือตอนนี้ผมหน้าผมโคตรมันนะเดี๋ยวกลับบ้านไปไปใช้ Manly เลยเฮ้ยไปครับลุยต่อครับ
เจอแล้ว
เราเจอตึกแล้วฮะทีนี้เราต้องหารูปเลยหามุมหามุมรอเลยจูนหามุมรอเลย
เราเจอตึก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่นี่นี่ฝั่งนี้
ไอ้นี่
นี่ไงเจอแล้ว
เขาจอดตรงไหนจอดบนฟุตบาทเลยเหรอมุมไหนมุมไหน
นี่เลยตรงนี้เลย
โอเคทุกคนตอนนี้เราอยู่แถวศูนย์รถ
ร้านซุปเปอร์คาร์
ศูนย์รถซุปเปอร์คาร์แต่ว่า
ไม่มีลัมโบ
ไม่มีลัมโบครับผมไม่มีแต่แม็กลาเรนตอนนี้พี่ชาร์ปกับบอลหายไปไหนไม่รู้ครับตามไม่ทันเขาได้อยู่ข้างหน้านะโอ้โหเซ็งมากเลยแล้วคือรถเยอะมากตอนนี้เดี๋ยวผมตั้งใจขับก่อนนะ
โอเคอันนี้เราก็ถ่ายเสร็จแล้วนะเราไม่ได้ตั้งใจจะมาที่นี่แต่มันคือ
อ่า
คือ
ทางผ่านที่เรา
บังเอิญมันอยู่ระหว่างทางที่เราจะไปสถานทูตพอดี
ถูกต้อง
เอาจริงนะเริ่มจับไตเขาได้แล้วเพราะว่ารถคันนี้มาจากอิตาลีเขาให้เราทำแต่ภารกิจอิตาลี
เออ เออจริง
เออและไอ้คลองน้ำนั่นนะ
เวนิส
อ๋อกรุงเวนิสที่ไทยหายากก็เลยเอาคลองคลองน้ำแม่งเลย
<laughs> ของ
โอ้บอกเลยวันนี้โคตรยากแล้วก็แบบเหนื่อยมากนะครับแต่ดีที่วันนี้รถเราขี่โคตรดี
ได้
เออ
ไฟเขียวแล้วไปต่อแล้วพี่ครับ
แสดงว่าต้องจอดต้องจอดตรงนี้
ใช่ต้องจอดตรงนี้
เรามาถึงแล้วเรากำลังหามุมถ่ายรูปอยู่ต้องเป๊ะนะฮะ
หายากมากแล้วเสาหาย
เสาหายยังไง
เสาหายมึงดูในรูป
นี่
เขาถ่ายตรงนู้นหรือเปล่า
ยาเที่ยงกัน
อ่าเนี่ยถามช่างภาพว่าไงครับช่างช่างผมอยู่ตรงไหนครับ
ไอ้มึงกูกูไม่ได้ว่าอะไร
โอเคตอนนี้นะครับเราก็มาถึงที่สนามเด็กเล่นแล้วนะครับผมซึ่งบอกเลยหายากมากนะแล้วคือแบบเราฝ่ารถติดมากันแบบโอ้โหสุดยอดกว่าจะมาถึงนะครับ
คุณนาธาน
ครับ
คุณนาธานเลือกเส้นทางได้แย่มากคือรถโคตรติด
ไม่เรามาช่วง prime time ไง
เราเห็นรูปสปาเกตตี้แล้วเขาถ่ายติดขอบจานชื่อร้าน Garlic House ไอ้ Garlic House เนี่ยมันอยู่ตลาดฟู้ดดี้รามสองฉะนั้นภารกิจในเมืองเราเสร็จแล้ว
อ่ะ
ที่เหลือเรามุ่งหน้าไปรามสองเลย
โอเคทุกคนตอนนี้เรามาถึงน่าจะตึก All Season Place แต่ประเด็นคือเราไม่รู้ว่ามันเส้นไหนครับเส้นนี้ปะ
ก็จอดตรงนี้
ใช่ไหมเพราะว่าในในรูปมันมีเส้นสีดำเส้นใหญ่ๆเลย
ใช่
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมไปเอารถมาจอดตรงนี้ดีกว่า
ตอนนี้พัดหลงกันนายซึ่งนานมากแล้วจนเรามาจะถึงรามสองแล้วติดต่อมาแค่ครั้งเดียวเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่อยู่ไหนแล้วก็
เออ
ไปเลย
พูดไม่รู้เรื่องก็ขยันจะพูดด้วยนะ
ตอนนี้เราก็มาถึงร้านสปาเกตตี้แล้วนะคะขอโทรหานายก่อนว่านายอยู่ไหนจูนอยู่ร้านอาหารแล้วร้านสปาเกตตี้อ่ะ Garlic House
อยู่ที่ไหน
อยู่ตรงตลาดฟูดดี้อ่ะแถวแถวที่
หลังหลังดีแคตลอน
ดีแคตลอนนะโอเคโอเค
เออมาแล้วโอ้โห
ได้ไหมจูนให้มันติดใกล้เคียงอยู่โอเคได้ไปกินกินก่อนแล้วค่อยไปนี่นะสั่งมาแล้วก็ต้องกินไม่กินเดี๋ยวเสียดายอืม
ทั้งสองทีมเสร็จไปแล้วนะครับ ถึงเวลาต้องตัดสินไปเลยว่าทีมไหนทำดีกว่า
ใครจะเป็นวัยรุ่นอิตาลี
เรามาเริ่มรูปแรกคุณจะขับดังไหมนายวะเราถ่ายคลิปอยู่
ไปแล้วไปแล้ว
ทำรูประนาดแม่งสักห้าอันนะ
เออเสียงโคตรดังรูปแรกถ้าเราดูตรงสะพานนะองศาของทุกคนมันก็ถูกนะดูกันว่าสถานที่ถูกผมยกให้ทีมนี้ เซเว่น อีเลฟเว่น ดูจากฝั่งนี้ให้มืดอะไรก็ไม่รู้
แสงหมดแล้วมันใส่กลางคืน
หลังคาหลังคาเหมือน
ผมยกให้ทีมนี้นะครับ Italian Tower นะครับนี่คือสามภาพโอเคอันนี้อันนี้บอกอันนี้อันนี้ยากคือใช่คงคงบอลมันเหมือนกันเพราะเขาถ่ายคนเดียว
มันยากตรงไหนเนี่ย
แต่มุมองศาทุกสิ่งทุกอย่างผมยกให้ทีมนี้ต่อไปดูกาติยากมากรอบนี้ผมยกให้ทีมนี้โอเคต่อสนามเด็กเล่น
รถติดมาก
สนามเด็กเล่นสิ่งแรกที่มามองคือไอ้สไลเดอร์ขวามือที่มันเห็นเขียวนิดนึงทั้งสองทีมมีสไลเดอร์เขียวผมยกให้ทีมนี้สถานทูตอิตาลี
อันนี้แหละ
ทีมนี้
ไร้ข้อกังขา
ทั้งสองทีมเห็นเส้นดำแต่ว่าอ่ะฝั่งเน็ตเห็นไหมมันมันเห็นตึกฝั่งนี้แต่ข้างๆมันมีวงกลมด้วย
ใช่
ของเอมันขาดสปาเกตตี้ ทั้งสองทีมไปที่ร้านถูกต้องด้วย ผมไม่ได้คิดว่าใครจะไปในหัวผมคิดว่าอ่าร้านไหนก็ได้แค่ให้มันดูใกล้เคียงแต่พวกคุณแบบทุ่มเทมาก ผมยกให้ทีมนี้
อ่า
เพราะว่าเขาวางชิ้นไอชิ้นหมูหรือชิ้นเบคอนที่เดียวกันเลยเห็นไหมข้างบนข้างบนมันมีสองอันมุมต่อไปทุเรียนนะครับ
อ่า
อันนี้ยากมากเพราะทั้งสองอัน
ไม่เหมือนเลย
ไม่เหมือนแต่ว่าผมจะยกให้ผมจะยกให้ทีมนี้
อ่า ใช่มุมเดียวกันมุมเดียวกัน
เพราะว่ามันคือมุมเดียวกันองศาเดียวกันพวกคุณเรามีมุมสุดท้ายมุมสุดท้ายคือมุมรถนะครับทีมที่ชนะมุมรถคือทีมที่ชนะเดี๋ยวส่งรูปมา
อ่าใช่ใช่
ไม่มีอ่ะ
ไม่ได้ถ่ายทีมนี้ถ่ายไหมส่งมาในกลุ่ม
เดี๋ยวดูอย่าดูก่อนนะ
อันไหนก็ได้อะไรก็ได้ที่มันใกล้เคียงจะเป็นจะเป็นการตัดสินโอเค
จบไปแล้ว
ดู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 พร้อมอันนี้คือรูปของเนทฝั่งนี้ไม่มีรูปอันนี้คือรูปอีกทีมนึง
ผมว่าทีมนี้แหละเข้าไปเลยเราเข้าไม่ได้
ใช่เออเกิดอะไรขึ้นบอกไปดิ
ผมบอกว่าถ้าเกิดเจออีกทีมหนึ่งบอกว่าไม่ต้องให้เข้า
เออ
อ๋อชนะไปซะอย่างนั้นเล่นอย่างนั้นก็ชนะไปซะ
เพราะฉะนั้น
ชนะไปซะ
ทีมที่ชนะโอ malguti วันนี้คือทีม นี่ เรียบร้อยแล้วครับถ้าว่าคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง MyMateNate และทุกช่องในทีมเราจะเจอกันในคลิปใหม่สวัสดีครับ
She licked me up and down, that's from head to toe. About to catch a flight, let's go to Mexico. Living in the moment, cause you never know. So now you know, I'm just like Xavier Rushan with the pep talk. Third time the charm, third down and they step up. Keep it and go, now we cannot let off. Q B, I keep me up.